ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ แสดงว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นบุคคลที่ศรัทธาองค์หลวงปู่ทวด และองค์หลวงปู่ทวดกำลังปกปักรักษาทุกคนอยู่นะครับ สิ่งที่ผมจะเล่าในวันนี้ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ องค์หลวงปู่ดลบันดาลให้ผมมาที่นี่ครับ เวลาที่เราจะกราบไหว้องค์หลวงปู่ทวด ทุกคนน่าจะคิดถึงวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี และวัดพระโคะจังหวัดสงขลา ทุกคนไม่ต้องเดินทางไปไกลขนาดนั้นครับ ที่กรุงเทพก็มีวัดที่องค์หลวงปู่ทวดสถิต เป็นวัดเล็กๆนะครับ ไม่ได้ดังมาก ทุกคนเห็นองค์หลวงปู่ทวดรอบโบสถ์ไหมครับ สมัยก่อนวัดแห่งนี้ครับโดนไฟไหม้ ไม่มีเงินที่จะสร้างโบสถ์ องค์หลวงปู่ทวดเข้ามานิมิตกับองค์หลวงปู่ทิม บอกว่าให้มาช่วยสร้างโบสถ์ที่นี่หน่อย และก็ถูกสร้างขึ้นสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ครับ ตอนนี้หลังคาโบสถ์ขององค์หลวงปู่ทวดกำลังทรุดโทรม ต้องการปัจจัยบูรณะปฏิสังขรณ์ หากท่านเป็นลูกหลานองค์หลวงปู่ทวดจริง ทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้ เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์องค์หลวงปู่ทวด ที่นี่คือวัดประสาทบุญญาวาส เขตดุสิต กรุงเทพ ขอบารมีองค์หลวงปู่โปรดดลบันดาลให้คนที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ ช่วยกันแชร์ เพื่อนำปัจจัยมาสร้างหลังคาโบสถ์ให้สำเร็จในทันใด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยบารมีองค์หลวงปู่ทวดนะครับ